สวีทหนักมาก ลีฐานัฐพ์โพสต์รูปคู่กับแฟนสาวอวยพรวันเกิดซะหวานเจี๊ยบเลยค่ะ หวานจนน้ำตาลเรียกพี่นะคะสำหรับพระเอกหนุ่มสุดฮอตลีฐานัฐพ์ค่ะที่ล่าสุดเนี่ยได้มอบของขวัญสุดพิเศษให้กับแฟนสาวนอกวงการในวันเกิดค่ะ โดยการโพสต์ภาพสวีทหวานสุดๆ ขนาดอุ้มแฟนสาวผ่านอินสตาแกรมส่วนตัว งานนี้หนุ่มลียังได้เขียนแคปชั่นเป็นภาษาอังกฤษสุดหวานทำเอาสาวๆกรี๊ดลั่น ด้านแฟนสาวก็รีบเข้ามาตอบกลับทันทีว่า love you นะ โมเมนต์สุดสวีทครั้งนี้ทำเอาคนในวงการรวมถึงแฟนคลับเนี่ยนะคะ ต้องรีบเข้ามากดไลค์ชื่นชมความน่ารักของทั้งคู่ ที่มักจะเซอร์ไพรส์แฟนด้วยโมเมนต์น่ารักน่ารักในทุกๆวันสำคัญอยู่เสมอค่ะ โดยสำหรับหนุ่มลีนะคะ ต้องบอกว่าเปิดตัวแฟนสาวอย่างเป็นทางการเรียบร้อย โดยการถ่ายภาพนะคะ อวดโมเมนต์โรแมนติกผ่านอินสตาแกรมและก็ได้ให้สัมภาษณ์กองทัพสื่อแบบละเอียดเลยค่ะ ว่าไม่ได้คิดหนักกับการตัดสินใจเปิดตัวครั้งนี้ เพียงแค่ไม่คิดว่าเราควรจะเปิดหรือไม่ควรดี เนื่องจากชีวิตส่วนตัวของเขา เขาก็มี part ของเขา และผมก็ต้องทำความเข้าใจทางฝั่งเขาด้วยว่าเขาโอเคหรือเปล่า ที่เปิดตัวเนี่ยก็ไม่กลัวว่าเรตติ้งจะตก เพราะว่าผมคิดว่ายุคนี้เนี่ยมันเปลี่ยนแปลงไปเยอะแล้ว เรื่องของเรตติ้งเนี่ยเราเองก็ดูกันที่ผลงานมากกว่า และโชคดีที่คนสมัยนี้ เวลาเสพสื่อเนี่ยเขาแยกได้ว่าอันไหนคือชีวิตจริง และอันไหนคือการทำงาน เขาก็เข้าใจได้ครับ แฮปปี้กันทุกคนสำหรับแฟนคลับ ทุกคนเนี่ยคอยสนับสนุนผมในเรื่องนี้อยู่แล้วสำหรับการคบหาดูใจกันก็สักพักหนึ่งน่าจะประมาณปีกว่าแล้ว ด้วยวัยตอนนี้อายุ 30 แล้วโตแล้ว แฟนคลับของผมเนี่ยก็น่ารักมาก ผมเองก็รู้สึกโชคดีที่เขาเข้าใจในความเป็นมนุษย์เหมือนกัน ผมก็แค่คนคนหนึ่งผมก็เลยไม่ขออะไรมาก รวมถึงทางค่ายก็ไม่ได้ห้ามอยู่แล้วสำหรับเรื่องนี้ ก็ถือว่าน่ารักมากๆนะคะสำหรับคู่นี้ยังไงก็เป็นกองเชียร์นะคะ แล้วก็ให้กำลังใจในความรักของทั้งคู่เสมอค่ะ